เฮ้ย คุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า คุณเซนซิทีฟเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นจำได้เลยว่าฉันเคยทำอะไรที่ร้ายแรงกับเธอขนาดนั้น เคยได้ยินคำพูดแบบนี้กันไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กับคำว่า gaslighting กันค่ะ gaslighting นะคะ เป็นหนึ่งใน emotional manipulate ค่ะ เป็นวิธีการพูดชักจูงให้เหยื่อเกิดความสับสน หรือไม่เชื่อมั่นในความคิดความเชื่อ แล้วก็ความทรงจำของตัวเองค่ะ หรือพูดสั้นๆ มันก็คือการจัดฉากความจริงขึ้นมานั่นเองค่ะ พูดแค่นิยามอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะว่า บทสนทนาที่แฝงการ gaslighting ไว้เนี่ย มีมาในลักษณะแบบไหนบ้าง นี่แย่มากเลยนะ คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงกันอะฮะ เรื่องเล็กน้อยปะ ฟูมฟายยังกับเด็กเลยอะนั่นทำร้ายจิตใจฉันมากเลยนะเว้ย คุณมันอ่อนแอว่ะ คนอื่นเขาไม่เป็นงี้หรอก โอ๊ย ทำไมคุณถึงวางรีโมทไม่เป็นที่เลย อะไร มันคือคุณต่างหากที่ทำ ไม่เห็นรับผิดชอบเลย ฉันไม่เคยวางของผิดที่เลยนะ ฉันมั่นใจ นี่ใส่ร้ายกันอยู่เหรอ หัดสงสัยตัวเองซะบ้าง ความจำเลอะเลือนหรือไง ผมจำได้ ผมเห็นชัดๆว่าคุณเป็นคนเอาไปวางไว้ตรงนั้นเอง ฉันเสียใจจริงๆที่ทำกาแฟหกใส่เสื้อของคุณ บ้าไปแล้วเหรอ คุณนี่มันซุ่มซ่ามสร้างแต่ความเดือดร้อน ฉันขอโทษจริงๆ ฉันจะทำความสะอาดให้นะ
ทั้งหมด
มันเป็นความผิดของเธอ เพื่อนๆของเธอมันก็คงคิดเหมือนฉันนั่นแหละ เราสัญญากันไว้แล้วนี่นา ว่าจะไปทะเลด้วยกันวันนี้ ทำไมคุณถึงผิดนัดฉันล่ะ เมื่อไหร่ ฉันไม่เคยพูดสักหน่อย จริงๆนะ ฉันจำได้ นั่นก็คงจำผิดสุดๆไปเลยล่ะ ทำไมคุณถึงเอาอัลบั้มการ์ดของฉันไปทิ้งกันล่ะ ฉันเก็บเงินตั้งนานนะกว่าจะซื้อได้อันนึงอะทั้งหมดนั่นก็เพื่อตัวของคุณเองนะ หมายความว่ายังไงที่ว่าเพื่อตัวฉันเอาอัลบั้มการ์ดไปทิ้งก็เผื่อจะตั้งใจเรียนขึ้นมาบ้างไง อย่ามาโทษฉันนะ ฉันทำทั้งหมดก็เพราะรักเธอ จากตัวอย่างก็จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าการ gaslight เนี่ยมันมีอยู่ในทุกความสัมพันธ์เลย ทั้งในคู่รักเพื่อนที่ทำงานหรือว่าครอบครัวนะคะ และหลายๆ ครั้งคนประเภทนั้นอ่ะก็จะใช้คนใกล้ชิดหรือสิ่งที่เรารักเอามาเป็นเครื่องมือด้วย วิธีสังเกตง่ายๆก็บทสนทนามันจะไปจบอยู่ตรงที่เพราะคุณตลอดนั่นนะคะ คุณต่างหากที่ทำคุณคือคนที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ฉันเลยต้องทำแบบนั้น blah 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 ทีนี้เหตุผลของคนที่ gaslight คนอื่นคืออะไร ก็มีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ คือเมื่อ gaslight คนอื่นแล้วเขาจะรู้สึกมีอำนาจ รู้สึกดีที่ได้ควบคุมคนอื่นให้ทำตามความต้องการของตัวเองได้ค่ะ สอง คือต้องการปกปิดความผิดของตัวเอง หรือว่าปกปิดความจริงบางอย่างที่มันจะส่งผลกระทบต่อตัวเขานะคะ สาม คือการถูกเลี้ยงดูโดยผู้ปกครองที่ gaslight ลูกๆหลานๆของตัวเองบ่อยๆ คือเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่เด็กจะเรียนรู้และเกิดการพัฒนาเอาการ gaslight มาเป็นมาใช้เป็นกลไกการป้องกันตัวเองไปอีกทอดหนึ่งเหมือนการวนลูปนะคะ สี่นะคะคือการมี personality disorder บางอย่างเช่น narcissistic หรือว่า antisocial นะคะ บุคลิกภาพในลักษณะนี้ก็จะทำให้มีมุมมองต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเปลี่ยนไปค่ะ ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และต้องการให้ผู้อื่นทำตามความต้องการของตัวเองเท่านั้นค่ะ Gaslighting นะคะ มันจะมาในลักษณะที่แบบค่อยๆทำเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องกัน คนที่เป็นเหยื่อเมื่อโดน gaslight นานๆ เขาก็จะเริ่มสับสน แล้วก็เริ่มเชื่อในคำพูดของ gaslighter ค่ะ ผลกระทบต่อจิตใจก็คืออาจทำให้เหยื่อเกิดภาวะวิตกกังวล เครียด ซึมเศร้า รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดี สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง ค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเป็นฝ่ายที่ต้องขอโทษบ่อยๆ หรือว่ารู้สึกผิดบ่อยๆ หรือเปล่านะคะ คือมันก็แปลกอยู่นะ ถ้าเราเป็นฝ่ายที่ทำอะไรก็ไม่เคยถูกเลย ถึงแม้ว่าจะพยายามแค่ไหน วิธีรับมือกับพวก gaslighter ล่ะทำยังไงดี ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือเลี่ยงไม่ใกล้ชิดกับคนประเภทนี้ไปเลยจะดีกว่า เพราะเมื่อเราเอาตัวเองให้หลุดออกมาจากวงโคจรของการเป็นคนผิดเสมอได้ ทีนี้เราก็สบายใจแล้วค่ะ เชื่อใจในตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ผิด มันก็คือไม่ผิด ถ้าเรามั่นใจว่านั่นไม่ใช่ปัญหาร้ายแรง มันก็ไม่ได้ร้ายแรงค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคนใกล้ชิดให้มากๆเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปคือ gaslighter จะใช้คนใกล้ชิดหรือสิ่งที่เรารักเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการ gaslight ของเขา เพราะงั้นอย่าเพิ่งไปเดินตามเกมเขาค่ะ